กลายเป็นข่าวร้อนค่ะหลังตำรวจค่ะรวบตัวอาบีค่ะอดีตผู้จัดการส่วนตัวของสาวจักจั่นพร้อมนกอุษณีย์ค่ะหลังจากสาวจักจั่นค่ะได้แจ้งความดำเนินคดีค่ะทำให้เควัฒนาเสื่อมเสียชื่อเสียงหลังถูกกล่าวหาค่ะว่ามีโลกสองใบจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตค่ะก็จะถูกแฉค่ะว่าอาบีสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมดซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายเรียกตั้งแต่เดือนเมษายนแต่อาบีก็ไม่มาตามหมายค่ะจนในที่สุดต้องออกหมายจับโดยเมื่อช่วงบ่ายวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้รวบตัวอาบีอดีตผู้จัดการของนักแสดงสาวค่ะได้ที่จังหวัดนครราชสีมาและถูกส่งตัวมาที่สน.บางเขนค่ะโดยทั้งคู่ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาค่ะและได้รับการประกันตัววงเงินคนละ หนึ่งแสน บาทโดยพนักงานค่ะจะทำสำนวนส่งฟ้องในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะโดยอาบีค่ะฟ้องศาลแขวงดอนเมืองในข้อหาหมิ่นประมาทค่ะส่วนนกอุษณีย์ค่ะฟ้องศาลอาญาในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพร้อมเรียกค่าเสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาทต่อไปค่ะ